การผลิตถั่วลิสง การใส่ปุ๋ยให้น้ำและการดูแลรักษา การใส่ปุ๋ย การใส่ปุ๋ยชีวภาพไรโซเบียมเพื่อลดการใส่ปุ๋ยไนโตรเจน ข้อควรพิจารณา พื้นที่เปิดใหม่หรือดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ต่ำ หรือดินที่ไม่เคยปลูกถั่วลิสงมาก่อน ควรคลุกปุ๋ยชีวภาพไรโซเบียม อัตรา สองร้อย กรัม ต่อเมล็ดจำนวน สิบสอง กิโลกรัมก่อนปลูก ปุ๋ยผสม สิบแปด สี่สิบหก ศูนย์ อัตรา สิบเจ็ด กิโลกรัมต่อไร่ และปุ๋ย ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ อัตรา สิบ กิโลกรัมต่อไร่ หรือปุ๋ย สิบสอง ยี่สิบสี่ สิบสอง อัตรา ยี่สิบห้า กิโลกรัมต่อไร่ หรือปุ๋ย สิบหก สิบหก แปด อัตรา สามสิบห้า กิโลกรัมต่อไร่ รองก้นหลุมก่อนปลูก หรือโรยข้างแถวแล้วกลบ สิบถึงสิบห้า วันหลังงอก ดินที่มีปริมาณแคลเซียมต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ส่วนในล้านส่วน ควรหว่านปูนขาวอัตรา หนึ่งร้อย กิโลกรัมต่อไร่ แล้วพรวนดินกลบก่อนปลูก สอง สัปดาห์ หรือโรยยิปซัมบนต้นอัตรา ห้าสิบ กิโลกรัมต่อไร่ ในช่วง สามสิบถึงสี่สิบ วันหลังปลูก การให้น้ำ ระยะงอก ให้น้ำหลังปลูกตามความเหมาะสม พิจารณาจากความชื้นในดิน ระยะออกดอกจนถึงระยะพัฒนาเมล็ด อายุประมาณ สามสิบถึงแปดสิบ วัน เป็นระยะที่ต้องไม่ให้ถั่วลิสงขาดน้ำ ควรให้น้ำทุก เจ็ดถึงสิบ วัน หรือพิจารณาโดยขุดดินลงไป ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตร ถ้าปั้นดินเป็นก้อนได้ยังไม่ต้องให้น้ำ หรือดูอาการของถั่ว เริ่มมีใบเหี่ยวในตอนกลางวัน การพรวนดินและพูนโคน สภาพที่อาจพรวนดินพูนโคนคือ ดินแน่นทึบและหน้าดินแห้งแข็ง เมื่อถั่วอายุ สามสิบถึงสี่สิบ วันในระยะลงเข็ม เพื่อช่วยเพิ่มจำนวนฝัก ข้อควรระวัง อาจทำให้โคนเน่าเกิดจากแผล และกิ่งฉีกขาด การพูนโคนก่อนออกดอก ทำให้กิ่งข้างไม่พัฒนา และดอกถูกกลบ